สวัสดีค่ะ มาพบกับคลิปสั้นๆอีกแล้วนะคะ คืนนี้มีหัวข้อที่ว่าทำไมเราต้องน้ำตาไหลทุกครั้งที่นึกถึงหน้าเขา ทั้งๆที่เราเองก็ move on ได้มาสักประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้ว แต่ทำไมยังนึกถึงเขาแล้วรู้สึกไม่ดี บางทีมันจะมีอาการซึมๆนอยๆตลอด ไพ่สี่ใบก็ออกมา คือปัจจุบันอะเราเป็นสาวโสดสวยสตรอง เก่งด้านการงานเก่งทุกๆด้านนะคะ และทีเนี้ยคือสิ่งที่เราเป็นอยู่ก็คือมันเป็นอาการที่ก็มันมีบางวันที่ยังนึกถึงเขาแล้วมันเกิดความแบบความแค้น อยาก อยากจะเอาคืน คือจริงๆอะเหมือนในอดีตอะค่ะ เขาทำให้เราเจ็บ การที่เราโดนที่โดนเขาทำอะ โดนเขาแทงข้างหลังอะ เหมือนเรารู้สึกว่าเราไม่ได้รับความยุติธรรมอะค่ะ ทีเนี้ยเราเหมือนยังค้างคาใจอยู่ เรา เรารู้สึกว่าเราต้องได้รับความยุติธรรม เหมือนคนเรามัน มันเจ็บอะ แล้วคือยังจริงๆยังมันก็ยัง move on ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าคนเราอะมัน move on ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ มัน มันก็คงไม่เกิดขึ้นแบบนี้อะค่ะ ก็คือหลักๆก็คือเราแค่อยากได้ความยุติธรรม เพราะว่าเหมือนประมาณว่าคนนี้อะที่คนเก่าที่เราคบอยู่อะ มันก็คือคนเราคาดหวัง คาดหวังว่าเขาคือตัวจริงถึงขั้นจะอยู่เป็นครอบครัวแต่งงานในอนาคต แล้วสุดท้ายพอเกิดเหตุการณ์นั้นน่ะ มันก็เลยฝังใจ ก็คือง่ายๆว่ายัง move on ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะค่ะ ถึงยังไงก็ดีใจที่ ที่เรากลับมารักตัวเองเนาะ มันเป็นไพ่เก้าเหรียญนะคะ ก็คือไพ่ดีมากนะคะ ไพ่เก้า เก้าเหรียญคือสาวโสดสวย คือ no สน no care เราอยู่ได้ด้วยตัวเอง ถึงแม้ไม่มีเขาเราก็บางทีนะ บางคนอยู่ได้ดีกว่าตอนที่อยู่กับเขาซะอีกนะคะ โอเค มันแค่ มัน มันเป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งที่เราต้องเจออะค่ะ ถึงยังไงขอให้ทุกคนเจอความรักดีๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ